สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nimda Variety Channel นะคะ วันนี้ขออัปเดตประเทศไทยด้วยการนำเสนอข่าวทางภาคอีสานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดหนองคาย อุดรบึงกาฬและตอนนี้เนื้อหอมที่สุดน่าจะเป็นบึงกาฬนะคะคุณผู้ชม เพราะว่ามีหลายโครงการมากที่ไปลงที่บึงกาฬไม่ว่าจะเป็นการสร้างสะพานมิตรภาพแห่งที่ 5 บึงกาฬไปถึงปากซันนะคะ แล้วก็ถนนเชื่อมระหว่างอุดรกับบึงกาฬซึ่งจะเป็นถนนตัดใหม่เวนคืนใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ที่จังหวัดหนองคายก็จะมีการสร้างทางเลี่ยงเมืองจังหวัดหนองคายนะคะ เพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์โลจิสติกแก้ปัญหาจราจร เดี๋ยววันนี้เราไปอัปเดตกันในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวการสร้างสะพานมิตรภาพแห่งที่ 5 นะคะ เป็นการเชื่อมบึงกาฬกับปากซันที่แขวงบริคำไซค่ะ โดยภาพเนี่ยได้เผยแพร่จากการท่องเที่ยวจังหวัดหนองคายนะคะ โพสต์ภาพความคืบหน้าการก่อสร้างสะพานมิตรภาพแห่งที่ 5 เชื่อมระหว่างจังหวัดบึงกาฬและเมืองปากซันในแขวงบริคำไซของสปป.ลาวค่ะ โครงการเนี่ยเป็นสะพานมิตรภาพข้ามแม่น้ำโขงนะคะ เพื่อเชื่อมระหว่างไทยกับลาว จริงโครงการนี้เริ่มตั้งแต่ปี 2554 โครงการจะข้ามทางหลวงแผ่นดินบนหมายเลข 212 บริเวณกิโลเมตรที่ 125+925 หมู่ 2 บ้านดอนยม ตำบลไคศรี อำเภอเมืองบึงกาฬค่ะ สะพานจะสร้างข้ามแม่น้ำโขงแล้วก็เชื่อมต่อไปทางหลวงหมายเลข 13 ที่บ้านกล้วย เมืองปากซัน แขวงบริคำไซนะคะ ซึ่งจะสอดคล้องกับแผนพัฒนาทางหลวงของลาวที่จะก่อสร้างถนนเลี่ยงเมืองปากซันด้านตะวันออกสำหรับแนวเส้นทางจะสร้างอยู่บนพื้นที่ตำบลวิสิต ตำบลไคศรี และก็ตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬนะคะ อยู่ตรงข้ามกับเมืองปากซัน แขวงบริคำไซ รูปแบบการก่อสร้างเนี่ยจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขง 1 แห่ง ความยาว 1.35 กิโลเมตร ขนาด 2 ช่องทางจราจรค่ะ เชื่อมระหว่างฝั่งไทยกับลาว พร้อมถนนตัดใหม่จะเป็นลักษณะเลี่ยงเมืองขนาด 4 ช่องทางจราจรในฝั่งไทยนะคะ เพื่อเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข 222 เป็นถนนสายบึงกาฬไปถึงพังโคน จากหนองคายไปถึงนครพนมและจังหวัดสกลนคร ส่วนฝั่งลาวเนี่ยจะเป็นถนนขนาด 2 ช่องทางจราจร ระยะทาง 2.86 กิโลเมตร ทั้งโครงการจะมีระยะทางรวม 16.18 กิโลเมตร แยกเป็นงานก่อสร้างฝั่งไทย 12.13 กิโลเมตร และฝั่งลาว 3.18 กิโลเมตร สะพานดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นสะพานมิตรภาพแห่งที่ 5 นะคะ โดยก่อนหน้านี้ก็จะมีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 ก็คือที่จังหวัดหนองคายไปถึงเวียงจันทร์ และสะพานมิตรภาพแห่งที่ 2 ก็คือจากมุกดาหารไปเชื่อมที่สวรรณเขต และแห่งที่ 3 ก็คือสะพานมิตรภาพนครพนมไปถึงแขวงคำม่วนนะคะ สะพานมิตรภาพแห่งที่ 4 จะอยู่ที่ภาคเหนือก็คือเชียงของไปถึงห้วยทรายค่ะ และแห่งที่ 5 ก็คือสะพานมิตรภาพบึงกาฬไปถึงบริคำไซ ที่กำลังก่อสร้างอยู่นั่นเองค่ะและในส่วนนี้นะคะก็ยังจะมีโครงการถนนตัดใหม่จากเส้นทางอุดรไปถึงบึงกาฬซึ่งมีการศึกษาความเหมาะสมด้านเศรษฐกิจวิศวกรรมผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นโครงการก่อสร้างโครงข่ายทางหลวงเชื่อมจังหวัดอุดรไปถึงบึงกาฬที่กรมทางหลวงได้ว่าจ้างที่ปรึกษาศึกษาเส้นทางโครงข่ายรูปแบบที่เหมาะสมเพื่อพัฒนาเส้นทางคมนาคมไปยังสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5บริเวณจังหวัดบึงกาฬนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาเส้นทางคมนาคมเดิมต้องผ่านพื้นที่ชุมชนเมืองระยะทางไกลแล้วก็ใช้เวลาเดินทางนานจากรายงานการศึกษาระบุว่าจากเดิมนะคะมีหลายเส้นทางที่ผ่านจังหวัดอุดรธานีหนองคายสกลนครใกล้ที่สุดจะเป็นเส้นทางอุดรธานีหนองคายโพนพิสัยบึงกาฬระยะทาง195กิโลเมตรการศึกษาเนี่ยได้เลือกเส้นทางระยะทาง 155.328 กิโลเมตรผ่าน 3 จังหวัด 10 อำเภอ 29 ตำบล 100 หมู่บ้านนะคะเป็นการออกแบบรองรับอนาคตถนนจะมีขนาด 4 ช่องทางจราจรสามารถขยายได้เป็น 6 ช่องทางและก็ยังมีทางคู่ขนานมีทางแยกต่างระดับ 3 แห่งสะพานข้ามแยก 8 แห่งและช่องทางข้ามทางรถไฟ 1 แห่งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นถนนตัดใหม่นะคะแล้วก็เวนคืนใหม่ทั้งหมดเริ่มต้นโครงการจะอยู่ที่ทางหลวงหมายเลข 2 บริเวณถนนมิตรภาพบริเวณกิโลเมตรที่ 426+465 อำเภอกุมภวาปีจะมีการสร้างทางระดับจุดแรกผ่านทางรถไฟทางคู่รถไฟความเร็วสูงบริเวณกิโลเมตรที่ 1+505 และกิโลเมตรที่ 1+186 ค่ะโดยจะต้องสร้างทางข้ามทางรถไฟตัดผ่านทางหลวงหมายเลข 22 ก็คือถนนนิตโยนะคะบริเวณกิโลเมตรที่ 24+670 ที่บ้านหนองบ่ออำเภอหนองหาน จุดนี้เนี่ยจะมีทางต่างระดับจุดที่ 2 ตัดผ่านทางหลวงหมายเลข 2312 ถนนหนองหานไปถึงสุมเส้าบ้านไร่พัฒนาอำเภอหนองหานตัดผ่านทางหลวงหมายเลข 2022 ถนนบ้านดุงไปถึงสุมเส้าอำเภอบ้านดุงจากนั้นก็จะผ่านจังหวัดอุดรธานีมุ่งสู่จังหวัดบึงกาฬโดยนายมงคลแสนวงศานะคะผู้อำนวยการแขวงทางหลวงอุดรธานีที่2ได้เปิดเผยว่าที่ปรึกษาเนี่ยได้รับฟังความคิดเห็นครั้งสุดท้ายไปแล้วที่อำเภอหนองหานต่อไปที่ปรึกษาก็จะสรุปรายงานทั้งหมดส่งมอบให้กรมทางหลวงตรวจรับมอบงานเมื่อรายงานสมบูรณ์ก็จะบรรจุเข้าแผนเข้าสู่กระบวนการอีกหลายขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการจัดการกรรมสิทธิ์ที่ดินที่เริ่มต้นด้วยการปรองดองในรูปแบบของคณะกรรมการทุกระดับเพื่อความรวดเร็วหากจุดไหนยังมีปัญหาก็ต้องเวนคืนขั้นตอนนี้อย่างน้อยใช้เวลา 2 ปีค่ะซึ่งการจัดการกรรมสิทธิ์ที่ดินจะต้องทำไปพร้อมกับการออกแบบรายละเอียดของโครงการทั้งหมดเพื่อสอดรับกับการสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5 แล้วก็นำเข้าสู่กระบวนการขอและก็จัดสรรงบประมาณในการเวนคืนและก็ก่อสร้างนะคะ จากรายงานการศึกษาระยะทาง 155 กิโลเมตร โดยคาดว่าจะสามารถแบ่งงานออกเป็นทั้งหมด 8-10 ตอนนะคะ หากไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ คาดว่าเส้นทางนี้เนี่ยจะสามารถเปิดให้ใช้ได้ภายใน 10 ปีอย่างแน่นอนค่ะ อีกหนึ่งโครงการนะคะสำหรับทางเลี่ยงเมืองจังหวัดหนองคายด้านตะวันออก หลายท่านที่ขับรถมาทางเมืองหนองคายอาจจะสงสัยว่ามันเป็นโครงการอะไรจริงๆแล้วเป็นการสร้างทางเลี่ยงเมืองใช้งบประมาณกว่า 2,893 ล้านบาทนะคะ เป็นถนนตัดใหม่ 16 กิโลเมตร โครงการนี้เนี่ยแบ่งการก่อสร้างออกเป็นทั้งหมด 3 ตอนนะคะ และคาดว่าจะแล้วเสร็จตามแผนในปี 2566 ค่ะ เพื่อจะแก้ไขปัญหารถติดในพื้นที่ แล้วก็สามารถเดินทางเชื่อมต่อบึงกาฬอุดรธานีที่สำคัญรวมทั้งบูมเศรษฐกิจการค้าชายแดนไทยลาวด้วยค่ะเปิดเผยความคืบหน้าโดยกรมทางหลวงเมื่อประมาณต้นปี 2565 นะคะ โดยแจ้งว่าความคืบหน้าของโครงการทางเลี่ยงเมืองหนองคายด้านตะวันออกตอนที่ 2 ช่วงกิโลเมตรที่ 0+000 ทางหลวงหมายเลข 2 หรือว่าถนนมิตรภาพค่ะ ไปถึงกิโลเมตรที่ 11+600 ระยะทาง 11.6 กิโลเมตร พื้นที่ตำบลโพชัย ตำบลบ้านธาตุ อำเภอเมืองหนองคาย งบประมาณอยู่ที่ 670 ล้านบาท เริ่มต้นสัญญาไปตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคมปี 2563 และสิ้นสุดสัญญาวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี 2565 นะคะนับระยะเวลา 840 วัน มีบริษัทไทยวัฒน์วิศวการทางจำกัดเป็นผู้รับจ้าง ความคืบหน้าอยู่ที่ประมาณ 25% ซึ่งถือว่าช้ากว่าแผนอยู่นะคะ จากแผนงานกว่า 37% ค่ะสำหรับรูปแบบโครงการเป็นทางเลี่ยงเมืองแนวใหม่ขนาด 4 ช่องทางจราจรไปกลับค่ะ มีเกาะกลางถนนแบบเกาะร่อง ผิวทางเป็นแอสฟัลต์คอนกรีต งานสะพานข้ามคลอง 4 แห่ง จุดกลับรถ 3 แห่ง ระบบระบายน้ำและงานไฟฟ้าแสงสว่าง โครงการก็ถือว่าล่าช้ากว่าแผนนะคะ เนื่องจากติดปัญหาการส่งมอบพื้นที่ล่าช้า ขณะนี้ก็ได้รับมอบพื้นที่ไปแล้วประมาณ 84% หรือคิดเป็นระยะทาง 9.750 กิโลเมตร ส่วนที่เหลือก็ยังติดกรรมสิทธิ์ประมาณ 16% ค่ะ หรือระยะทาง 1.850 กิโลเมตร เมื่อได้รับมอบพื้นที่ครบ 100% ก็จะเร่งก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามสัญญาค่ะ ส่วนความคืบหน้าของตอนที่ 3 นะคะ จะเป็นช่วงกิโลเมตรที่ 11+600 พื้นที่ตำบลวัดธาตุไปบรรจบทางหลวงหมายเลข 212 สายหนองคายไปถึงอุบลราชธานีหรือว่าถนนชยางกูล ช่วงกิโลเมตรที่ 16+127 พื้นที่ตำบลหาดคำ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ระยะทาง 4.527 กิโลเมตร งบประมาณอยู่ที่ 678 ล้านบาท เริ่มต้นสัญญาไปตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคม ปี 2563 จะสิ้นสุดสัญญาในวันที่ 9 พฤษภาคมปี 2566 ค่ะกำหนดระยะเวลาก่อสร้างอยู่ที่ 1,020 วัน โดยมีบริษัทวณิชชัยก่อสร้าง 1979 จำกัดเป็นผู้ก่อสร้างนะคะ มีความคืบหน้าอยู่ที่ประมาณ 38% ถือว่าเร็วกว่าแผน 12% เมื่อปูผิวจราจรแอสฟัลต์คอนกรีตเรียบร้อยก็จะตีเส้นจราจรติดตั้งป้ายจราจรแล้วก็ไฟแสงสว่าง ขณะเดียวกันก็จะก่อสร้างสะพานทางแยกต่างระดับควบคู่ไปด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีการรอรื้อย้ายระบบสาธารณูปโภคไฟฟ้าในพื้นที่สำหรับรูปแบบโครงการสร้างทางเลี่ยงเมืองแนวใหม่ขนาด 4 ช่องจราจรไปกับสะพานแยกต่างระดับความยาวกว่า 1,016 เมตร พร้อมจุดกลับรถอีก 4 แห่งค่ะ โครงการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองสายหนองคายด้านตะวันออกนะคะ มีทั้งหมด 3 ตอน งบประมาณก็อยู่ที่ 2,893 ล้านบาท ตอนที่ 1 อยู่ที่จังหวัดหนองคาย เริ่มจากถนนมิตรภาพบริเวณกิโลเมตรที่ 502+000 ถึงกิโลเมตรที่ 507+750 ระยะทางรวม 5.750 กิโลเมตร งบประมาณที่ใช้ก็คือ 1,544 ล้านบาท เริ่มต้นสัญญาไปแล้วตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคมปี 63 ค่ะ สิ้นสุดสัญญาวันที่ 13 สิงหาคมปี 2566 ใช้เวลา 1,080 วัน ซึ่งก็มีบริษัทชิโนไทย เอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่น จำกัดมหาชนเป็นผู้ก่อสร้างค่ะและสำหรับตอนที่ 2 และตอนที่ 3 สำนักก่อสร้างทางที่ 2 เป็นผู้ดำเนินการ อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย งบประมาณอยู่ที่ 1,349 ล้านบาท โครงการแล้วเสร็จเนี่ยก็จะรองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษหนองคายด้วยค่ะ สนับสนุนการเชื่อมโยงกับสปป.ลาว ผ่านทางสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 ก็คือหนองคายและก็เวียงจันทร์นะคะ เชื่อมโยงพื้นที่เศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านตามแผนพัฒนาโครงข่ายทางหลวงสนับสนุนยุทธศาสตร์โลจิสติกส์ช่วยแก้ปัญหาจราจร ลดความแออัดปัญหาจราจรในพื้นที่ค่ะ โดยก็จะสามารถแยกรถที่ไม่ต้องการเข้าพื้นที่ในเมืองออกมาได้โดยเฉพาะรถขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกสินค้ารวมทั้งเป็นการลดอุบัติเหตุเพิ่มประสิทธิภาพรองรับการจราจรเพิ่มขึ้นในอนาคตเชื่อมต่อระหว่างหนองคายบึงกาฬและอุดรธานีรวมทั้งสปป.ลาวด้วยค่ะให้สะดวกรวดเร็วและก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเป็นอีกข่าวความคืบหน้าที่นำมาฝากกันวันนี้นะคะสำหรับการพัฒนาในพื้นที่จังหวัดภาคอีสานตอนบน ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nimda Variety ด้วยนะคะ และถ้าท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ